เอาข้าวสารมาฝากครับแล้วก็ นี่ครับพอดีที่ร้านขายข้าวสารอาหารน้ำด้วยอ่ะเอาไปกินข้างทาง ชีวิตแกต้องสู้ต่อไปครับ ไม่ใช่ผมว่าคนมีนะครับแบ่งปันกันไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นครับ ก็มาถ่ายทำชีวิตแกก็ ไม่รู้แกรำคาญหรือเปล่าหรอก <laughs> ไม่รำคาญหรอกพี่เนาะ ทำมาช่วยเป็นสื่อให้เผื่อเจอผู้ใหญ่ใจดีเขาสงสารเราไป
ครับผม
มีตรงไหนเผื่อไปเจอตรงไหนรถเสียรถอะไรเงี้ย
ครับเพื่อ
เผื่อ ช่างเผื่ออะไรเขาเห็นเนาะ
มีคนรู้จักข้างทาง
เขา สงสารเราก็ดูแลกันไปนะครับข้าวสารให้พี่วง5 กิโล พอได้กินไปเอาให้เยอะไม่ได้พี่มันจะหนัก
ยิ่งเยอะก็หนักมากครับ
<laughs> เดี๋ยวให้เรื่อยๆไม่เป็นไรพี่ดูแลกันไปครับเล็กน้อยๆ เผื่อผมถูกรางวัลที่หนึ่งครับ ผมช่วยพี่ผมถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไงใครจะไปรู้นะพี่เนาะ
ครับผม เอาชีวิตเราเอาความแน่นอนไม่ได้นะครับ
นี่ถ้าพี่วงถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยฮาอะไรพี่เนาะ
เนาะ
เคยซื้อไหม
ก็ช่วงนี้รู้สึกติดขัดก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับ
โอ้รู้ไม่ต้องรู้สึกด้วยป่ะ
แต่ถ้าวันไหนฝันดีๆก็อาจจะซื้ออยู่
มีฝันดีกับเขาด้วยป่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ฝันเลย
<laughs> ยังไม่ได้ฝันเลยเนาะ
นี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
วันนี้วันที่20โอ้นี่30แล้ว
30 กรกฎาคม
30กรกฎาคม 31กรกฎาคม
30
แล้วก็1สิงหาเนาะ
ครับ
หวยออกสิงหาเด้อ68นะพี่
ฮะ
68 68
68เหรอ
เผื่อเขาขายลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง
แต่ หวยนี่ผมเห็นที่ไหนดอก เหมือนมา68นี่เนี่ย
68เหมือนกัน
ครับ
เลขเด็ดพี่วง
<laughs>
<laughs> อาจารย์วงครับ บางคนเรียกเสี่ยวง บางคนเรียกพี่วง บางคนเรียกตาวง บางคนเรียกอาจารย์วงครับแล้วแต่จะเรียกนะพี่วงเนาะ
ครับผม
อย่าไปซีเรียสกับชีวิตครับ ผมก็มีพลังกำลังใจสู้ต่อไปเพราะบางทีเครียดมากครับบางทีธุรกิจเราก็เหนื่อยๆเจอแกยังสู้ชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อไปแหละครับ ชีวิตยิ่งกว่าละครครับไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่สายฮาพี่วงไม่ต้องรอให้ใครมาถ่าย YouTube ไม่ต้องการให้ใครมาถ่ายหรือให้ช่วยเหลืออะไรครับผมน้องพี่วงนี่คือทำมาหากินของแกไปแต่เราเจอเราก็ถ่ายช่วยแกไปครับ เผื่อ FC ได้เจอเผื่อช่างที่ยังมาดู YouTube เราเจอว่าพี่วงเสียตอนนั้นคันนี้เนี่ยเจอครับสามล้อพเนจรคันนี้สามล้อพ่วงครับถ้าเจอแกเสียข้างทางก็ถ้าใครมีความรู้ความสามารถครับแบ่งปันกันครับ จอดน้ำดื่มคนละขวดให้แกได้ กินแก้กระหายครับ ว่าแต่หมาเนาะมาแม่นเนาะ
อืม
กระเทียมพริกหอมและกระทุถังกะละมังครับทุกวันนี้ สุดยอดเลยครับ วันนี้จะไปตานีเสร็จจะไปปราสาทต่อเลยบ่
ไปตานีก็จะพักอยู่ที่ตานีแหละครับ
ไปตานีก่อนมีที่พักไหม
ก็พักอยู่เขตแถวนั้นนะครับก็บางทีก็จะมีศาลาอยู่
มีที่
ก็จะไปจอดคัดของอะไรอยู่นั่น
อ๋อ เออ
ที่ศาลาบ้านตานี
อ๋อ
ว่าจะมีที่จอดเป็นสวนสาธารณะ
เออแถวนั้นมีเนาะ
ครับมี
เช่นนี้วิ่งบ่อยไหมเนี่ย
ก็บางทีก็ไม่ได้มาบางตอนมาก็ไม่ได้มาเส้นนี้เนาะก็
อ๋อวนไปวนมาแต่ที่จริงเราตั้งใจจะไปพระพาชัยไม่ใช่บ่
วนไปวนมา จริงๆก็จะว่าจะไปพระพาชัยออกไปนู่นแหละครับแต่ว่าทางรู้สึกว่ามันเหมือนกับ
ทำใหม่พี่
ทำใหม่ด้วยก็แล้ววิ่งแล้วมันสายแรงผมก็เลย
มันเป็นหลุมเนาะ
มันแบบเป็นคลื่นนะครับถนนมันเป็นคลื่น
อืม เอาไหนสะดวกปลอดภัยแหละรถพี่ยังอันตรายอยู่ด้วย
วิ่งแล้ว มันวิ่ง แบบวิ่งแล้วมันสายกลัวมัน
กลางคืนอย่าวิ่งด้วยกลางคืนเนอะ
จังหวะรถมันจะสวนทางนะครับมันคือว่าเวลาเผื่อเรารถเรามันจะสายเนาะ
เออแต่กลางคืนนี่ห้ามไปเลยจอดเลยอันตรายหาที่นอนเลย
มันเปลี่ยวๆด้วยนะ
ฮะ
มันเปลี่ยวๆนะ
เลี้ยวเออ
ถ้ากลางคืน เพราะว่ามันจะเป็นทุ่งเนาะ
ใช่
ถนน
ทุ่งทั้งหมดครับ
ถ้าวิ่งนี่ก็จะมีไฟตลอด
เออ
สว่าง
ไม่ได้ก็กลางคืนแต่อย่าวิ่งมันอันตรายไงกลางวันเราวิ่งกลางวันเอา ก็ สถานีต่อไปก็น่าจะเป็นตานีครับที่รับซื้อของเก่าตานีก็คือปราสาทครับเนาะ ถ้าจะคัดของขายแล้วพักสักคืนเนาะ
ก็พักจะหาที่อาบน้ำอะไรนั่น
เออหาที่อาบน้ำที่ตานีก่อน พักเสร็จก็ค่อยไปหาของเก่าต่อที่ปราสาท
ครับเพราะว่าไม่ได้รีบก็ไปแบบเรื่อยๆครับไม่
ก็คือเราไม่ได้รีบเหมือนรถขนส่งเราเป็น
ไม่ ไม่มี ไม่มีจุดหมายปลายทาง
ปลายทาง เราไม่ได้ว่า พี่วงนี้ไม่ใช่ว่ารถขนส่งครับเหมือนเคอรี่ต้องไปจุดหมายปลายทางพี่วงไม่มี พี่วงนี่เร่ร่อนไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ำไหนนอนนั่นไม่ได้ซีเรียสว่ากูต้องไปตรงนั้นให้ถึงวันนี้ต้องถึงตรงนั้นไม่เอาครับไปเรื่อยๆพี่วงก็จะใช้สไตล์นี้ในการทำงานใช้สไตล์นี้ในการ ใช้ชีวิตครับ แกคงใช้ชีวิตแบบนี้ได้อีกไม่นานนะครับแต่ว่าแกคงไม่มีเวลาซ่อมรถหรอกมั้งนะพี่ <laughs> เปิดร้านขายของเก่าไปซะ
ครับ
หรือว่าไปหาที่จอดอยู่ที่สุรินทร์หาเดินเก็บเดินอะไรเอา
ครับ
สุรินทร์เป็นเมืองที่ผู้คนเยอะแยะผู้คนเยอะแออัด
คน คนอยู่เยอะครับ
ครับแออัดแล้วก็ถ้าเดินพี่วงไปเดินเก็บแถวไอ้ หลังมอคนเยอะ
ก็เขาก็แนะนำอยู่ครับแต่ก็ไม่เคยไปเพราะว่ามีคนก็เคยเขาหาประจำก็ว่าไปแถวไอ้เขามออะไรเนี่ยเขาว่า
เออหลังมอเขาเรียกว่าหลังมอแถวไอ้มหาวิทยาลัยครูสุรินทร์เนาะ
ครับ เพราะว่าไปก็เขาก็ได้แต่ผมไม่เคยได้ไป
จะ
เพราะว่าผมก็หาตามที่ผมเคยหาน่ะก็หา
คือเรามีจุดหมายอยู่แล้วนะเราไม่ได้หาสเปซสปะเนาะ เอาพี่วงขับมาอย่างนี้เราไม่ได้จอดเก็บอยู่แล้วเนาะ
ก็มีบ้างก็บางทีก็มีก็เก็บมาเรื่อยๆครับตามทางถ้าว่ามันพอเก็บก็จะจอดเก็บอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าวิ่งผ่านแล้วเจอก็จะเดินเก็บ
จอด
เพราะว่า
ไปเก็บก่อน ไปจอดศาลางี้เจออะไรก็เก็บไปเนาะ
ถ้าจอดตามที่จอดรถถ้าเจอก็เก็บครับก็สะสมไปเรื่อยครับกว่าจะถึงจุดหมายก็อาจจะได้สอบหนึ่งสองสอบ
เออ เออ แล้วถ้าพี่ถามหน่อยถ้าข้างในที่จะรื้อนี่รื้อออกมานี่มันจะได้ขายไปตานีหรือว่าของมันขายไม่ได้
บางอย่างก็ขายได้ครับแต่บางอย่างผมก็จะเอาไว้ทำรถดีกว่าเพราะว่าทำรถ
อ๋อ คือของข้างในนี่เป็นอะไรซะส่วนมากนะพี่เนาะ
ครับผมเพราะว่าที่ขายก็
อะไรซะส่วนมาก
มันก็คัดยากหน่อยถ้าช่างกิโลเป็นเหล็กเลยก็มันก็ได้ถูก
อืม
เพราะเหล็กตอนนี้ก็ลง ไม่ได้ราคา
แปลกเนาะ เหล็กใหม่แพงมากครับ เหล็กเก่าลงราคา เมื่อกี้ม
แต่ถ้าเหล็กเก่าขึ้นราคานี่เหล็กใหม่ก็ยิ่งจะแพงอีก
ี ยิ่งจะแพงใช่ไหม
ครับ
เออเนาะ
ก็ไปคุยกับคนที่เขาซื้อเหล็กก็ว่าโอ้
ครับ
ช่วงเหล็กขึ้นเหล็กใหม่ก็ขึ้น
อืม โอ้
มันไม่ได้อยู่ยืนเนาะ
ไม่เสมอตัวเนาะพี่เนาะไม่ได้ว่าราคาคงที่
ครับไม่
นี่ครับขนาด คนเก็บขยะหรือเก็บของเก่าค้าของเก่ายังลำบากเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
<laughs> เออครับมาอยู่กับแกก็คุยกับแกไปครับทำคลิปแกไปด้วย ทำ ถ่ายบรรยากาศ กันนี้ก็นะก็ได้เอานำข้าวสาร เล็กๆน้อยๆครับ ไม่กี่โลแล้วครับมาฝากพี่วงไป ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรมากมายนะครับพี่แบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆครับ ไปแกได้ดำรงชีวิตต่อไป
จะมีอู่ไหมเนาะทางข้างหน้านี่
มีต้องมีเลยพี่
ต้องมีแต่ว่ามันจะอยู่ไกลหรือไกลเนาะ
เออแต่ว่าไปตอนนี้ถึงอยู่พี่ไม่เป็นไรหรอกไปหมดหรอก
ก็นานๆมาทีก็ เติมน้ำมันเครื่องไว้ก่อนเนาะ
เออ
เผื่อให้มันถึง
ไปไว้ จอดตานีทีเดียวแล้วก็พักเครื่องพักอะไรแล้วก็เอาของขายก่อนเลย จะได้เตรียมรถด้วยเนาะ
ครับ
ก็จุดสำคัญสำคัญผมมองแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่าเอาพี่ขับมาจากบ้านกรวดใช่ไหมวิ่งเส้นไหน
วิ่งเส้นบ้านกรวดประโคนชัยนี่
ไอ้ขึ้นเนินมานะท่านตรงนู้นไหมนะ
ก็เขาปรับถนนใหม่แล้วครับแต่ก่อนมันก็มีเนินมันจะขึ้นยากแต่ทุกวันไม่ค่อยยากครับเพราะว่าเขาปรับถนนแบบให้มัน
อ๋อ
slope ลงนะครับ
ผมไม่รู้ว่าพี่มาเลยนะ
แต่ก่อนผมเคยขึ้นบางทีก็ขึ้นเกือบจะไม่ได้ตรงไอ้โนนศิลาตรงนั้น
อ๋อบ้านโนนศิลา
แต่ทุกวันก็ปรับให้มัน
ให้มันต่ำลง
ต่ำลงก็วิ่งสะดวกกว่าเพราะว่ามันค่อยๆ
วิ่งสะดวกกว่านะ
slope ขึ้นเนาะแต่ก่อนมันจะขึ้นลักษณะสูง
เออ ครับ
ขึ้นยากครับแต่ก่อนแต่ทุกวันขึ้นสะดวกแล้วเขาทำแบบ
โอ้ อืม
เขาทำไอ้ให้มัน slope ลงมันก็ครับมันก็ไม่สูงมันไม่ชันเหมือนแต่ก่อนนะครับ
ครับผม อื ม
ถ้าแต่ก่อนไม่ชัน เลยสะพานมาหน่อยขึ้นนี่เกือบจะไม่ได้ขึ้นยาก
พี่ผมถามหน่อยพี่ใช้ชีวิต เร่ซื้อของเก่านี่นานหรือยังกี่ปีแล้ว
ก็ มันก็นานแล้วครับแต่ว่าผมก็ ทำอย่างอื่นไปด้วยบางทีก็แต่ก็ไม่เคยทิ้ง
อาชีพเรา
อาชีพของ
แต่สามล้อคู่ใจพี่นี่พี่ ใช้มากี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วครับ
หลายปีเนาะแต่ก่อนมันมีพ่วงนี้ไหม
ครับ แต่ก่อนพ่วงมันต่ออยู่ประมาณปีเท่าไหร่58หรือเท่าไหร่นี่แหละ
โอ้โห
ประมาณปี 58
ปี 58เพิ่งต่อแต่ก่อนเราใช้แค่เป็นสามล้อข้างหน้าเนาะ
ครับ เพราะว่าตอนแรกท่อนเดียวก็วิ่งไปกลับ แล้วก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ค่าน้ำมันเพราะว่า
อืม อืม
ไม่มีลูกค้าประจำเนาะ
อืม
เราบางทีก็วิ่งมาหาอะไรหาอะไรวิ่งกลับก็ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไร
ก็เลยว่า
ต่อลูกเลย
มาคิดว่าขายของโดยดีกว่า
ต่อลูกพ่วงดีกว่าเนาะ
ครับเพราะว่าขายของ แล้วก็ตอนที่ต่อพ่วงนั่นคือว่าแต่ก่อนมันมีที่นอนในศาลาเนาะ แต่ทุกวันมันไม่ค่อยมีผมก็เลยต่อพ่วงแล้วก็ขายของไปด้วย
อืม ครับ ครับ
เพราะว่า บางศาลาก็ปิดหมดนี่ก็นอนในรถเลยก็ทำแบบ
เออ เอาของไว้ข้างหลัง
ครับเอาของไว้ข้างหลัง
ข้างหน้านี่คือเก็บสมบัติเรากับที่นอน
ครับ
เออเนี่ย
แต่ก่อนท่อนเดียวนอนลงนอนศาลาครับนอนตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้ยลำบากพี่เนาะ ลำบากพี่เนาะลำบากลำบาก
แต่มันยากช่วงหน้าฝนครับ
เออ
หน้าฝนนี่บางที ถ้าเราจะนอนที่โล่งก็นอนไม่ได้
เออธรรมดาพี่เนาะ
ถ้าต่ออย่างนี้แล้วก็มันก็
ได้นอนพี่เนาะ
ได้นอนหน้ารถเพราะว่ายังไงก็หลบฝนได้
เออ ครับ
แต่ว่าจะแออัดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะดีกว่าต้องตากฝน
ครับผม ครับ
<laughs>
สู้ๆพี่เนาะให้กำลังใจกันแหละครับเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆแหละก็อยู่แถวนี้ใกล้บ้านผมแล้วเจอกันทุกบ่อยๆ
ครับ
จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเผื่อพี่วงอยู่ไหนเผื่อใครได้เจอจะได้ดูแลหรือว่าแบ่งปันพี่วงบ้างครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่วงครับสวัสดีครับ